สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ YouTube yty1988 Gaming และสวัสดีแฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับ สรุปข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าภายในสโมสรอาร์เซนอลจะมีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้าง อัปเดตข่าวสารอาร์เซนอลกันสักเล็กน้อย นอกจากเอเซ่แล้วก็ยังมีโรดริโก้หลังจากที่เขาพร้อมที่จะย้ายออกจากสโมสรเรอัลมาดริดพร้อมมีข่าวเชื่อมโยงกับไอ้ปืนโตและแมนเชสเตอร์ซิตี้ มีรายงานออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางมาดริดได้แจ้งต่ออาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าพวกเขาพร้อมแล้วที่จะรับฟังข้อเสนอสำหรับโรดริโก้ในช่วงเดือนนี้ นับตั้งแต่ที่ทางโรดริโก้ย้ายร่วมทีมมาดริดในปี 2019 เขาลงเล่นให้กับทางราชันชุดขาวแล้ว 270 นัด ทำไปได้ 68 ประตูและทำได้อีก 51 แอสซิสต์ พร้อมกับการคว้าแชมป์ได้อย่างมากมาย โดยเป็นการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ถึง 2 สมัย ตอนนี้ทางโรดริโก้ก็กำลังพิจารณาทางเลือกในการที่ย้ายออกจากทีม ซึ่งข่าวตอนนี้ก็เชื่อมโยงกับอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ที่เขามีข่าวเชื่อมโยงว่าจะย้ายเข้าร่วมทีม ตลอดช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอาร์เซนอลก็ทำงานอย่างหนักในเรื่องของการคว้านักเตะคนใหม่เข้ามาร่วมทีมแล้วถึง 6 คนด้วยกัน เพื่อที่จะพยายามปรับปรุงทีม ปรับโครงสร้างทีม ใช้ในการสู้ศึกในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้น แล้วก็มีเป้าหมายเดียวนะครับเพื่อการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ และในตอนนี้ก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงกับทางโรดริโก้นะครับเพื่อที่จะดึงตัวเสริมปีกที่มีความสามารถเข้ามาร่วมทีมปิดจุดอ่อนของอาร์เซนอลในตำแหน่งปีกซ้าย ขณะที่แมนเชสเตอร์ก็ชื่นชอบโรดริโก้มาอย่างยาวนานเช่นเดียวกัน นอกจาก 2 ทีมดังแล้วก็ยังมีท็อตแนมฮอสเปอร์ที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของโรดริโก้อย่างใกล้ชิด โดยมีผู้สื่อข่าวหลักอย่างแกมไบลี่บอกว่าโรดริโก้และเอเย่นต์ของเขาเนี่ยกำลังเลือกที่จะไปอังกฤษเพราะว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสุดสำหรับนักเตะในวัย 24 ปีรายนี้ และก็มีทางเฟเนร์บาเช่ทีมยักษ์ใหญ่ในตุรกีก็ให้ความสนใจในตัวโรดริโก้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่านักเตะบราซิเลียนรายนี้น่าจะเลือกมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากกว่าที่จะไปเล่นในลีกตุรกี ในแง่ของการร่วมทีมทั้งอาร์เซนอลหรือแมนซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ไบลี่เข้าใจว่าปีกรายนี้คงอยากที่จะร่วมทีมทั้ง 2 ทีมนี้นะครับโรดริโก้ได้รับแจ้งถึงสถานการณ์ของตัวเองในถิ่นซานติโกเบอร์เนบิวแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะรักที่จะอยู่กับมาดริดต่อไป แต่ก็ไม่ปิดกั้นโอกาสที่พร้อมจะก้าวออกจากซานติโกเบอร์นาบิวเพื่อหาความท้าทายใหม่ และนักเตะก็เต็มใจที่จะทำแบบนั้นนะครับ เขายังเชื่อว่าสถานการณ์แบบนี้มันจะเป็นผลดีสำหรับตัวเขาเองด้วย ถ้าดูผมเข้าใจนะครับอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็น 2 ทีมนำในเรื่องนี้ ทั้ง 2 สโมสรต่างก็เป็นที่น่าดึงดูดใจสำหรับโรดริโก้ โดยทั้งคู่นะครับต่างก็เป็นทีมที่พร้อมที่จะท้าชิงแชมป์และก็ดูเหมือนว่าน่าจะเหมาะสมกันเป็นอย่างดี ก่อนหน้านี้นะครับสื่ออย่าง TBR football เคยออกมาเปิดเผยว่าโรดริโก้เนี่ยพิจารณาที่ย้ายร่วมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์หากมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งทีมจากเกาะอังกฤษที่ผ่านเข้าเล่นในรายการ football ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโรดริโก้ต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอก่อนการแข่งขัน football โลกจะเริ่มขึ้น เช่นเดียวกับนักเตะบราซิลคนอื่นๆนะครับที่มีข่าวว่าจะย้ายออกไปหรือย้ายเข้ามาในพรีเมียร์ลีกโรดริโก้ก็กระตือร้นพร้อมผลักดันตัวเองที่จะสร้างความประทับใจในฤดูกาลใหม่ที่จะเปิดฉากขึ้นก่อนที่จะมีการแข่งขัน football โลกโรดริโก้ต้องการลงเล่นให้กับบราซิลนะครับและเขาก็ตระหนักดีว่าเขาจำเป็นที่ต้องลงเล่นในระดับสโมสรอย่างสม่ำเสมอเพื่อจะได้มีโอกาสติดทีมชาติไปลุย football โลกหากเขาต้องการร่วมทีมอาร์เซนอลหรือแมนเชสเตอร์ก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าทางโรดริโก้เนี่ย ไม่ได้กลัวการแข่งขันที่มีอยู่แล้วในทั้ง2สโมสรนี้และเนื่องจากทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้องการที่จะเซ็นสัญญากับทางซาวินโญจากแมนซิตี้และอาร์เซนอลก็กำลังมองหาปีกรายใหม่มานานแล้วนะครับทั้งสองฝ่าย จึงมีพื้นที่สำหรับแนวรุกคนใหม่อย่างโรดริโก้แกมไบลี่ยืนกรานนะครับว่าโรดริโก้เนี่ยเป็นชื่อที่แฟนบอลในอังกฤษน่าจะพูดถึงเป็นอย่างมากในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่เหลือของตลาดซื้อขายนักเตะและทางไบลี่เองนะครับก็เชื่อว่าโรดริโก้เนี่ยน่าจะเลือกสโมสรของเขาเอาไว้ในใจอยู่แล้ว และช่วงท้ายผมขอบคุณสำหรับการสนับสนุนการกดไลค์กด Subscribe การกดกระดิ่งนะครับและการเข้าชมคลิปนะครับทั้งหมดแล้วล้วนเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ